ใส่รางโซ่ ใส่บูทที่เหลือครับบูทเสาเสื้อ อีกสองตัวครับชโลมน้ำมันนะครับ เวลาใส่บูทเสาเสื้อเราจะรู้ตำแหน่งได้ไงนี่ครับ ให้เรามองจาก จากท่อนบนตลอดนะครับ เราใส่เสื้อสูบเราก็มองตำแหน่งบนเขาครับ นี่ครับ ถ้าเรามองอย่างนี้บางทีมันมันงงครับเพราะรูมันใหญ่เท่ากันแต่ถ้า ช่างที่เก่งแล้วชำนาญแล้วเขาจะรู้ครับเนี่ย รูนี้กับรูนี้เพราะว่าเขาจะมีบ่าอยู่ครับ แต่ผมจะเลือกดูจากชิ้นบนตลอดครับ ผมจะไม่ดูจากตำแหน่งรูตำแหน่งล่างครับผมจะดูจากตำแหน่งบนตลอด อันนี้ เผื่อน้องมือใหม่ฟังอยู่นะครับก็จะได้รู้ ประเก็นเหล็กนะครับ ปกติผมจะทากาวนะครับ แต่มีหลายๆท่านคอมเมนต์มาว่า ถ้าของแท้ไม่ต้องทาก็ได้แต่จริงๆอาจารย์ผมบอกให้ทาครับจะแท้ไม่แท้ให้ทาบางๆนะครับ มีเพื่อนๆช่างผมเคยทำคลิปไปแล้วเขาบอกว่าไม่ทาก็ได้ครับ ถ้าเป็นของแท้นะ โอเคครับนี่ของแท้ครับ ผมก็เลย จะลองไม่ทาดู คันนี้นะครับ ถ้ารั่ว หรือมีรอยรั่วผมจะได้ไปคอมเมนต์บอกว่าต้องทาครับ โอเคครับ ขอลองทีนึงครับ อันนี้คือการลื่นควมอาจารย์นะครับอาจารย์ผมบอกว่าต้องทานะครับ แต่เชื่อลองลองลองทำตามเพื่อนๆดูครับ อ่า นี่ครับ ทำมาแล้วนะครับ หล่อลื่นโดยการหยอดน้ำมันชโลมน้ำมันเข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่ครับ ไม่มีอะไรมากครับถ้าผมไม่พูดนี่ผมทำเสร็จไปนานแล้วครับ พอดี พูดกับเพื่อนๆก็เลย ถือว่าทำช้าครับ อึ๊บอ่าเข้าไปแล้ว สำคัญนะครับเผื่อน็อตเรา ตก เขาเขาดูดนะครับเขาเป็นแม่เหล็กดูดนะครับ มีติดร้านไว้ครับ เผื่อน็อตเนิร์ดเราร่วง แต่ผมจะมาใช้ ช่วงประกอบรถครับไว้ดูดดูดโซ่ราวลิ้นนี่แหละครับ โอเค น็อต เนี่ยเวลาเราหยิบมาใช้เราผูกไว้เราก็หยิบได้เร็วครับ แหวนทองเหลืองนะครับ หรือแหวนรอง เสาเสื้อนะครับ ผมจะขัดใหม่ทุกครั้งครับ เนี่ยครับ ผมจะขัด ประมาณนิดนึงครับ ให้หน้าเขาเรียบขึ้น เนี่ยครับ หน้าที่เขาจะไป อยู่อย่างนี้ครับหน้า หน้าที่เขาปะทะกับน็อตผม ผมไม่ขัดนะครับ เขาจะมีหน้าเรียบเลยกับหน้าที่ปะทะกับน็อตนะครับเอาหน้าเรียบ ที่เขาจะโดน ตัว ฝา เสื้อสูบเนี่ยครับ เขาเรียกชุดอะไรก็ไม่รู้หรอก นี่ครับ ใช้มือขันเข้าไปก่อนครับ ขันให้สุดครับ ใช้พลังมือก่อนนะครับ ผ้าสะอาด ควรมีสักสองสามผืนนะครับสะอาดคือผ้าสะอาดความหมายของผมก็คือไม่เคยใช้งานเลยครับ ประกอบรถครั้งหนึ่งควรมีผ้าสะอาดสักสองผืนนะครับ แบบไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ไปช้าๆนะครับ ไลฟ์สดเดี๋ยวพลาดมา อายเลยครับ เพราะนั้นขออนุญาตทำช้าๆไม่อยากอายครับเสียเลยนะครับเนี่ย ปกติ ไม่ได้ไลฟ์สดผมทำของผม มันมันไม่เก่งครับ ผมก็ทำไปเรื่อยๆไม่เครียด แต่พอมาไลฟ์สดโอ้โหผมเก้ๆก้างๆไปเลยครับ ทำแบบกลัวไปเลยเพราะว่ากลัวว่าตัวเองพูดผิด กลัวว่าตัวเองใส่ผิดแล้วเพื่อนเห็นเนี่ยเพื่อนจะมาคอมเมนต์ว่า โอ้โหเครียดเลยผมคิดถูกหรือคิดผิดไม่รู้ มาไลฟ์สดแต่ก็ อยากให้ น้องใหม่หรือว่าท่านเจ้าของรถได้ดูไว้ครับ ได้เห็นวิดีโอของผม ก็ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามครับผม วิธีการขันน็อต นะครับ ให้ขันสลับครับ บนซ้ายขวาล่างบน ขวา บนขวา ซ้ายล่างวนอยู่เงี้ยครับเป็นรูปตัว เอ็กซ์ ครับ อย่างเงี้ย เราจะไม่ขันพวดพลาดเข้าไปทุกตัวนะเอ่อตัวเดียวนะครับ เราจะขันอยู่วนอยู่อย่างนี้นะครับ เป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับ น็อตทั้งหมดจะต้องขันอย่างนี้นะครับ ถ้าเราขันตัวไหนเราต้องไปขันฝั่งตรงข้ามครับ ขั้นตอนนี้ผมไม่รีบนะครับเพราะผมไม่มี ประแจขันปอนนะครับ ผมก็ว่าจะซื้อมาใช้อยู่ครับแต่ทีนี้ผม ผมมีประแจขันล้อปอนครับ แต่ผมก็ตั้งไม่ค่อยเป็นตั้งไม่ค่อยถูก คือไม่รู้น้ำหนักปอนนะครับ กำลังศึกษาอยู่แต่ก็ มันไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ในการศึกษาเพราะผมทำหลายเรื่องครับ ผมไม่ได้หา หาเงินทางเดียวนะครับ